โอเคนะ Action
คิวมือนางนาคมาเอ้ยเนี่ยเหมือนชิบหายเลยเฮียขนลุกว่ะ
อยากรู้ไหมล่ะจ๊ะ ว่าทำไมเหมือนจริงขนาดนี้ ก็ฉันนี่แหละ อีนาคแห่งทุ่งพระโขนง ฉันถูกส่งมาอีกภพชาติหนึ่งเพื่อให้ได้มาเจอกับไอ้มากอีกครั้ง
ไอ้มากข้าได้เจอเองแล้ว ไอ้มาก
พี่แขทำไมผมรู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นๆวะ
ไอ้มาก เองนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าคริสก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
ขั้นบะจางจ้ะ
น้องบ้าจ่างขึ้นสลิงจ้า
อ่าพร้อมนะ Action
เฮียเหมือนรอยจริงเลยว่ะ
พี่ขั้นพี่เฟิร์สพี่ พอดีทีมสลิงมาแล้วพี่ เตรียมถ่ายฉากลอยได้เลย
ลอยเฮียกูลอยไปเมื่อกี้เนี่ย
Action
ช้ากว่านี้อีก ค่อยๆยก ช้าไม่ต้องรีบช้าๆยกขึ้นไป cut โอเค กูบอกได้เลยนะ นี่คือก้าวแรกที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดดาว ไม่ต้องใส่มึงสุดยอดที่สุดแล้วไอ้
พี่พี่ผมฝากดูโดรนหน่อยรู้จักไหมโดรนเนี่ย
โดน
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมไอ้ควาย
โอ้ไม่ไม่พี่ลมพรดุจัง
ไม่ไปลงพรพ่อมึงสิ
คริสเขากำลังจะเซ็นสัญญาเพื่อไปเล่นหนังที่จีน แต่ต่ำก็ 5 ปี
เดี๋ยวพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็คงจะไปเลยครับ
ถ้าเองกับไอ้มากรักกันภายใน 30 วัน เองก็จะได้อยู่กับไอ้มาก
สวย
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบ ข้าจะรีบกลับมาหาเอง นาคถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเองทุกชาติไป
ข้ามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว
มึงว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงวะ
กูว่าได้กันแล้วว่ะ
กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา